โอเคครับ รอบที่แล้วผมอาจจะตั้งชื่อไม่เป็นมงคลครับ รอบนี้เราจะตั้งให้เป็นมงคลแล้วกันนะครับ นี่ต้องมี อีโมจิด้วย โอเค เริ่ม แต่ที่จริง part ไม่ใช่ part ที่แล้ว รอบที่แล้วผมทำไป1 ชั่วโมงกว่าเลยนะ ที่จริงผมกะจะตัดสินใจตัดเป็น part ก็ได้แหละ แต่ว่าไม่เอานะ มาดูกันว่ารอบนี้จะทำได้สัก นานเท่าไหร่ เฮ้ย เอาว่ะ รอบนี้เจอเห็ดแดง แสงจะเต็มไปไหน เหมือนผมจะยังไม่เข็ดนะแต่ว่ารอบนี้ผมจะไม่ปล่อยมันแล้วอะ จะฆ่ามัน ไอ้ creeper ไอ้สัตว์เร็ว แหมอุตส่าห์ไว้ชีวิตนะฮะ สงสัยไม่ชอบคนรุนแรง โอเค เดี๋ยวผมว่าโคจะเสร็จแล้ว craft ให้หมดเลย โอเค เจอโคละ โอเค ผมจะพยายามไปให้เร็วกว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คิดว่าเร็วแล้ว รอบนี้ขอก็เร็วกว่านิดนึงแล้วกัน โอเค ก่อนขุดต่อขอขึ้นไปข้างบนแป๊บนึง ไปทำฟาร์มก่อนนะครับ เราลืมเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญมาก ดินมี7เมล็ดมี7พอดีเลย กลางน้ำไปเลยแล้วกัน ติดไฟไว้สักอันหนึ่ง โอเค สร้างเป็นป้อมไว้นิดนึง กันไว้ฮะ เผื่อใครจะมาโจมตี <laughs> ชั่วคราวแล้วกัน นี่เราครับเป็นรั้วได้นะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มแล้วกัน Trust จะหมดแล้ว นี่ไง โคตั้งเยอะแยะ ติดเพิ่มไปเลย โอเค I'm sorry Hey, where did you go, man? I want to kill you. I'm sorry, but I have to. What is this? Okay. Oh, a lot. すみません。ครบ8ชิ้นมาแต่ผมเลิกเลย ผมเลิกเลย เนี่ยก็คุณให้ผมทีละ1ชิ้นเนี่ย ไม่ได้นะ Thank you. โอเค ไม่มีวี่แววของแกเลย สงสัยอาจจะต้องไปทำเลที่อื่นแล้วนะไหนๆก็ตัดต้นไม้ที่ไปละ ตัดใบมันไปละ ไม่สวยหรอกครับ เอ้าเดี๋ยวนะ มันโตในพื้นทรายได้ยังไงวะเนี่ย งั้นไม่ปลูกแล้วกันไอ้ต้นนั้น โอเค ขุดเหมืองไปได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวออกมาดูนะ ว่าดอกอะไรกันบ้าง แต่นี้เข้าบ้านก่อน เรียกเป็นบ้านละ เหมือนเดิม สูตรเดิม นะ นี่เป็นสำรอง เห็นไปได้ใช้ทำอะไรอยู่แล้ว หมู ครับ โอเค เผา เก็บของที่ไม่ได้ใช้ โอเค รอหมูสักแป๊บนึง โอเค เอาไปเดี๋ยวพอละ โอเค เจอโคอีก โอเค เจอไอรอนละ โอเค รอบนี้ดีหน่อย ถึงแม้อาจจะไม่ได้ให้แกะมานะครับ หรืออาจจะให้มาแต่ผมไม่เห็นก็ได้ แต่อย่างน้อยเขาให้ไอรอนมา ก็ถือว่าดี โอเค เจอเลวิน โอเค เดี๋ยวข้างบนกันไปนะ เฮ้ย ลืมไป อันนี้มัน pickaxe ไม้ ขุดไปได้ โอเค เห็น skeleton 2ตัว อยู่ข้างบน ปีกค้างคาว ไหน ออกมา แมงมุมก็แมงมุมเถอะ อุ้ย มี creeper ด้วย จะอะไรกันเยอะแยะวะ นั่นนะ creeper นั่นก็ skeleton เดี๋ยวขึ้นไปหาแน่รอแป๊บ โอเค เฮ้ยนี่ไม่ได้แค้นนะไม่ได้แค้นไม่ได้แค้น ใครแค้นก็บ้าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอรอนได้มา8อันพอดี ประหยัดไปอีก เย้ <laughs> fuck ข้างบนก็มีฮะ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส โอเคจะขุดไม้เก็บไปเลยแล้วกัน นี่ด้วย ไม่ได้ใช้ครับเป็นไม้ให้หมด มันรออยู่แล้วเหรอ โผล่สิจ้าโผล่มาเลย รออยู่ มีแอปเปิลฮะ โอเค สัญญาก็เป็นสัญญาครับ พอขุดมันเสร็จแล้วจะออกมาดู แล้วทำไมต้นไม้มันโตอย่างนี้วะเนี่ย What the hell นี่มันต้นไม้ที่เราปลูกแน่ๆเลย มันไม่น่าจะโตได้อย่างนี้ โอเคมี skeleton แต่ที่จริงก็อยากได้แมงมุมนะ ถ้าได้แมงมุมก็จะดีมากเลย จะได้ craft ไปตกปลาได้ นะมันโตในที่ที่พี่ควรจะโตอีกแล้ว อุ้ย โห เฮ้ย พอใช้ shader Enderman มันโคตรน่ากลัวเลย ชิบหาย โอเค แอปเปิลนี่เอาไปหน่อยก็ดีนะ iron เราส่วนหนึ่งมาทำเป็นกรรไกรก่อน เผื่อได้เจอแกะ เนาะ โอเค ลงไป ตรงนี้เหมือนเราจะไม่ได้ติดไฟเลยเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิม skeleton ก็เช่นกัน ลงไปดิ จะระเบิดหรอไม่นะ อย่าเลย ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้วผมขอโทษผมขอโทษ เงื้อผมขอโทษ เอออ้าววาย ตายง่ายจุงสงสัยตกมาโดน damage แน่ๆเลย สมควรแล้ว แต่ผมอาจจะเป็นรายต่อไปก็ได้นะเพราะ skeleton มันก็อยู่ข้างบน อุ้ย ขุดต่ออันนี้มันห้องอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว ตอนแรกผมกะจะขุดไปขุด iron ข้างบนขุดมาปุ๊บเจอห้องอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมาก Wannabe <laughs> wannabe ห้องเหรอได้เลยฮะ เดี๋ยวจัดให้ ผมจะทำตรงนี้เป็นห้องหนึ่ง อุ้ยจับล่ะHello Miss me Hello Hello man Why ตกไป Why หายไปไหนอ่ะ เราไม่อยู่เล่นกันก่อน นะครับผม เฮ้ยไม้หมดอ่ะทำไงดีอ่ะ ไม่ใช่ไม้หมดทอชหมด โอ้ย อู้ มีเสียงน่ากลัว โอ้ อุ๊ย วางผิดไม่นะ ติดไฟก่อน สวัสดี ห้องอะไรก็ไม่รู้ creeper มันน่าจะยังอยู่ข้างล่างนะ โอเคเสียงชึบ โอเคตอนนี้ผมไม่รู้แล้วมันอยู่ไหน <gasps> What the fuck did it? What the fuck did it? ไม่มาดิมาดิ Come on man, let's get the job done. Your time it ends. Die motherfucker. <laughs> เช้าดีว่ะโอ้รุ่งอรุณแม่สะใจจริงๆฮะแล้วคือพวกซอมบี้หรือว่า skeleton หายไปไหนก็หมดก็ไม่รู้นะโอเคแบงแบงแบงโอเค2 3 4 5โอเคใช้5เนาะใช้5ที่แปลว่าจีนนั่นมันไชน่าประเทศจีนแฮ่ตลกจังเลยฮะขอบคุณครับไอ้เหี้ยโอ้นี่มันจะมืดแล้วนี่หว่าอะไรกันวะเนี่ยโอเคข้าวก็จะโตแล้วแต่ไงก็ตามตรงนี้ก็ไม่น่าจะเป็นบ้านเรานะครับไว้เรามีทรัพยากรที่พร้อมกว่านี้ก่อนแล้วเราจะไปนะครับตอนนี้ยังไม่พร้อมอ่ะโอเคผมขี้เกียจขุดพวก trust พวกอะไรพวกนี้แล้วอะเอาเป็นว่าผมไปต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวนะที่จริงไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะตอนนี้เราอยู่ที่ Y31 ก็ใกล้เลิกแล้วนะโอเคเราไปจังเอาว่าเจอเหมืองอีกแล้วโหลเจอรัวๆเลยเว้ยนั่นมันลาปิสใช่ครับตรงนั้นมีไอรอนนี่ไม่ยอมไม่ยอมหรอกสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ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 เสียงมากเลยนะถ้ามีตัวอะไรเดินออกมานี่คือแบบจบเลยไม่มีอะไรจริงหรือเปล่าขอขุดแล้วเงยหน้าขึ้นไปดูนะไม่มีฮะโอเค พวกแร่พวกนี้ไม่ชอบหลบซ่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Y18 ครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผม คือกด เฮ้ย กด F3 แล้วก็กดชิปค้าง มันเป็นการดูแบบเมื่อกี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงฮะ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีลาวาอยู่ข้างใต้นะ นั่น ไอ้ยะ จะไปหลอกคนอย่างผมเหรอ เฮ้อ โอเค ได้มาอย่างน้อยก็ 5 อัน ดูท่าจะเป็นลาวาลึกซะด้วยนะ ต่อไปไม่ได้เลย pickaxe พังซะแล้วฮะ สงสัยต้องไป craft อันใหม่ โอเค เราได้ coal ได้ lapis แล้วก็ redstone มาส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแร่ที่ผมไม่ค่อยจะใช้สักเท่าไหร่ซะด้วย นี่แหละของดี ประหยัดไว้ก่อน กดดี อุ้ย Enderman อีกแล้ว โอเค ข้าวยังอยู่เหมือนเดิม ต้นไม้ก็เริ่มโตแล้ว โอเค ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าไหร่ ลงไปขุดต่อครับ อุ้ย มันชินอะ อุ้ย ต่อยแล้วพอดีเลย นี่มันความบังเอิญอะไรกันเนี่ย นี่แค่ผม รู้สึกว่าถ้าความหิวเรายังไม่ได้ลดเยอะนะครับ มันลดไปแค่1อย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มเลือดให้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ผมว่าถ้าขุดลงไปอีกนิดนึงก็น่าจะ bedrock มั้ง โอเค ไม่ bedrock ก็ลาวานี่แหละ โอเค ฉะนั้นปิดไปเลย เพราะตรงนี้มันก็คือ Y12 อยู่แล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย Say hi ก็ไม่มีอะไรนี่นะ มีแต่โค เดี๋ยวถ้าไอรอนครบ1ชุดเมื่อไหร่ เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วนะ เพราะว่าเราไม่เอาแถวนี้เป็นบ้านแน่ๆ แต่ว่าเสียดายก็เสียดายอยู่แต่ว่าไม่มีอะไรต้องเสียดายนะ สัตว์ก็ไม่มี ทำเลก็ไม่ค่อยโอเค แต่ที่จริงจะทำริมน้ำก็ได้แหละผมก็อยากทำนะ เสียอย่างเดียวมันไม่มีสัตว์ จะลากมาก็ไม่รู้ว่าสัตว์แต่ละตัวนี้มันอยู่ไกลแค่ไหนนะครับ โอ้ my god เอาอีกแล้วฮะ เจอแล้วฮะ diamond หลังจากที่ขุดมานาน เมื่อกี้ผม ขุดแล้ว pickaxe มันใกล้พังแล้ว มันเหลือแค่อันเดียว ผมก็เลยขึ้นไป craft อีก2อันเพิ่ม ทำไมมันต้องเกิดในการแบบนี้ตลอดเลย <laughs> พอ pickaxe พังปุ๊บ โอเค ขึ้นไป craft ใหม่ พอ craft ใหม่ได้ปุ๊บ เจอแร่ ที่ดีต่อใจนะครับ ถึงแม้จะเจอแค่4อัน แต่ว่าก็โอเคแล้วนะ แต่ถามว่าเรา get going ได้ยัง ยังนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ iron ยังไม่ครบ1ชุดเลย แต่ก็ใกล้แล้วนะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอเค แต่อย่างน้อยเราก็ได้ diamond นะ โอเค หวังว่าจะไม่ตายใน part นี้แล้วกัน บางคนอาจจะคิดว่าทำไมถึงไม่เล่น seed เดิมนะฮะ คือถ้าเล่น seed เดิมมันก็รู้แล้วไม่ใช่หรอวะว่า โอเค ตรงไหนอยู่อะไรยังไงบ้าง มันก็ไม่หนุกนะครับ เริ่มใหม่เลยน่าจะดีกว่า ขุดจนเจอทองแล้วนะเนี่ย ขุดเสร็จแล้ว เดินไกลแน่เลย โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่ผมได้ทั้งหมดนะ ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร เดี๋ยวขึ้นไปก่อนแป๊บนึง ทำไมแสงเป็นอย่างนั้นเนาะ เออ แปลกดี ต้นไม้พวกนี้ก็ยังไม่โตนะ ข้าวก็ยังไม่โต ไม่เป็นไร มาเผากันดีกว่า มันถึงเวลาสร้างกล่องเพิ่มแล้ว โอเค ผมว่ามันน่าจะ1ชุดนะ ฉะนั้น คราฟชุดก่อนเลยฮะ ถึงเวลาแล้ว โอเค เป็นไง smart แต่ดาบก็จะไปดาบหินอยู่นะ เออเว้ย มันไม่ค่อยสมเกียรติอ่ะ นี่ เพิ่มไปเลย โอเค แค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวไปตัดนะ ไม้หน่อยดีกว่า นั่นแน่ ข้าวโตแล้ว ตาไวเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมอัดมา1ชั่วโมงแล้วนะ ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องประหยัดโคแล้วมั้ง โคเยอะมากเลย โอเค งั้นเผาส่วนที่เหลือเลยแล้วกัน ประมาณนี้น่าจะได้ มา ผมมาคราฟเข็มทิศก่อนเลยแล้วกัน ชึบ แล้วก็ถัง เอาไปเดียวพอกรรไกรตัดขนแกะมีแล้วโอเคเราไม่มีไฟแช็กครับ craft ไฟแช็กเลย เดี๋ยวเราจะ craft นาฬิกา แต่ใน part นี้เราจะไม่ได้สร้างบ้านนะฮะเราจะไป craft ในเราจะไปสร้างใน part 2ตอน2นี่แหละโอเคมีนาฬิกาแล้วเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าผมจะ ไปสำรวจยังไงนะครับ จะหาทำเลที่สร้างบ้านยังไงเดี๋ยว ใน part หน้าเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกัน โอเค ไอ้ pickaxe diamond จะไม่ต้อง craft มั้ง มีอะไรเผาอีกไหม ไม่มีแล้วอะ โอเค จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกม Minecraft Hardcore Series นะครับโอเคเรียกเป็น series ได้ที ไม่รู้ว่าจะตายอีกทีเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยแต่ผมว่าตอนกลางคืนมันก็ดูแบบสวยดีนะ ไม่ได้มืดจนเกินไปแต่ว่าผมไม่เห็น monster เลยนะ หายไปไหนก็หมดวะ มันต้องมีหน่อยสิ hardcore นะเนี่ย อ้าวพูดปั๊บมาปุ๊บอ่ะ ได้ยินนะ ตอนนี้ลุยได้แล้วนะบอกก่อน <laughs> นี่มุมสูง โอเคมีหมูตรงนั้นซอมบี้ได้แน่ๆ ตรงนั้นก็หมู แล้วตรงนั้นสวยดีฮะ โอเค โอ้เจ็บ ตามนั้นนะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับเดี๋ยวตอนหน้าเราจะไปหาทำเลยังไม่ได้รับประกันว่าจะสร้างบ้านนะ <laughs> บอกไว้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะบ๊ายบายครับ